เป็นยังไงน้องหมิงสนุกไหม
สนุกมาก
หรืออิ่มมากพูดมา
ก็สนุกจริงๆแล้วก็สนุกมากได้ความรู้เยอะด้วย
สนุกที่ได้ ความรู้เรื่อง
อาหารการกิน <laughs> เครื่องเสียงสิ เครื่องเสียงหูฟัง
เครื่องเสียงอะไรอร่อย
หมูสะเต๊ะ
เป็นการที่ได้ความรู้มากเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์คุณผู้ชมค่ะวันนี้หนูโดนแซวตลอดเลยทั้งงานเลยว่าเหมือนแม่กับลูกมากคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่มันคงได้พ่อดูแล้วเพราะมันไม่ได้หนูเลย คือให้รู้ว่าโลกใบนี้มีความเด็กและความแก่ในความพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าเราไปดูนี้กว่าหมิงว่าเด็กแล้วว่าเด็ดว่าขาวว่าสวยว่าหมวยว่าอวบว่าใหญ่แล้วคุณผู้ชมมีขาวหมวยสวยอวบ
อ่า อ่ะ
X X X
โอ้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 
ก็ดีอีกไปดู X Girl จากนิตยสารสาวโมบิลไปดูสิว่านิตยสารเครื่องนี้เอ้ยนิตยสารเล่มนี้ ทำไมมันถึงไปอยู่ในห้องน้ำไปชมค่ะ
สวัสดีค่ะ พันธุ์ค่ะ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนัก สี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้พันธุ์มาถ่ายนิตยสาร Sound Mobile ค่ะ คอลัมน์ X Girl ค่ะ ฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ รถในฝันที่อยากได้นะคะ ก็เป็นรถปอร์เช่ค่ะ เพราะว่าชอบอะไรที่แบบว่าเร็วแรงอะค่ะ อาชีพในฝันที่พันอยากเป็นนะคะ ก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เพราะว่าชอบขี่อะค่ะ ขี่นักบิน <laughs> ฝากผลงานของพันทางนิตยสาร Sound Mobile นะคะ คอลัมน์ X Girl ฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ
สู้หมิงไม่ได้หรอก เพราะว่าหมิงขาวกว่าสวยกว่าหมวยกว่าใหญ่กว่าอร่อยกว่าด้วย
คุณจำไม่ได้ออกอากาศไม่ได้ เราไปขอบคุณอะไรที่มันดูมีสาระมากกว่านี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ มาขอขอบคุณค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์เอาพายขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนียขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์เคนวูดขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ขอ ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Power Sound วี เก้า ชลบุรีเราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทาง ถ้ามันเด็กแล้วมันทำอะไรก็ได้อย่างนี้หนูก็เคยเด็กมาก่อนนะ
อดีตนะ
เจอกับพวกเราเป็นประจำเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องหัวเราะคืออะไร ตากล้องขำคืออะไร ก็เจอกับพวกเราเป็นประจำค่ะ ทุกวันอาทิตย์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel True Vision หกเก้าหนึ่ง หรือว่าร่วมพูดคุยกับเราก็ได้ในแฟนเพจรายการชื่อ
Exercise
ใน YouTube Channel ชื่อ
Exercise
พูดผิดอย่างน่ารัก ไปนั่นแหละเท่านี้แหละ ราตรีสวัสดิ์เปียว น้องของหนูสองคนกลับมาได้ไหม หนูเหนื่อย bye bye เจอกันสัปดาห์หน้า บ๊ายบา
บายบาย
ย